นะครับเขมรอย่างที่ผมเรียนไว้ฮะทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเลย กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ถึงแม้ว่าจะสร้างข่าวปลอมในรูปแบบไหน เขมร ไปต่อยากฮะ โดยเฉพาะการบริหารของฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทองนะครับที่เริ่มจะร่วงลง นะครับการค้าขายระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน รวมทั้งเรื่องเขมรนะฮะที่ต้องเกาะติดเพราะเขมรนี่ปัญหาเยอะนะฮะและกำลังเป็นประเทศที่เสี่ยงที่สุดในโลก
โดนต้มอีกรอบ กัมพูชาเพิ่งบอกแรงงานกลับจากไทย โรงงานไม่รับพวกอายุเกิน 40 ปี กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของกัมพูชาเมื่อวันพุธที่ 24 กันยายน ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่แรงงานเขมรอายุเกิน 45 ปี จะได้ทำงานในภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอของประเทศ เนื่องจากโรงงานเกือบทั้งหมดจำกัดการจ้างงานที่อายุ 40-45 ปี ข้อเท็จจริงที่เพิ่งถูกเผยแพร่ออกมาท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับแรงงานกัมพูชาที่กลับจากไทย ในนั้นจำนวนมากกำลังประสบปัญหาหนี้สินท่วมตัว และขาดแคลนทักษะฝีมือ ตามความต้องการของงานในบ้านเกิดเมืองนอน เฮงซัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและฝึกวิชาชีพกัมพูชา อ้างว่าภาคเกษตรกรรมยังคงมีความยืดหยุ่นมากกว่า เปิดทางให้สามารถทำงานได้จนถึงอายุสูงสุด 50 ปี พร้อมระบุทางกระทรวงได้ขยายโครงการฝึกอาชีพ สู่แรงงานอายุมาก ช่วยอบรมทักษะพื้นฐานที่จำเป็น ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เพื่อค้ำจุนวิถีการดำรงชีพภายในชุมชนของคนเหล่านั้น
สีจิ้นผิงแถลง UN ตั้งเป้าจีนลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก 7-10% จากระดับสูงสุดภายในปี 2035 จีนเป็นผู้นำหลายชาติในการประกาศแผนด้านสภาพอากาศฉบับใหม่เมื่อวันพุธที่ 24 กันยายน และยังกล่าวตำหนิแบบอ้อมๆ ต่อวาทกรรมต่อต้านปัญหาความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่กล่าวโดยประธานาธิบดีสหรัฐ ในเวทีประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเมื่อหนึ่งวันก่อนหน้า
พายุรากาซาอ่อนกำลังเคลื่อนออกจากจีน มุ่งหน้าเวียดนาม ในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน หลังจากทำให้พื้นที่ตอนใต้ของแดนมังกร อย่างมณฑลกวางตุ้งจมน้ำ รวมทั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งที่ไต้หวันและฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ โดยทางการไทเปเผยยังมีผู้สูญหายหาตัวไม่พบอีก 22 คน ที่เมืองหยางเจียงในมณฑลกวางตุ้ง ต้นไม้กว่า 10,000 ต้นเสียหาย และกิ่งก้านหล่นกระจายเต็มท้องถนน เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถขุดเคลียร์ต้นไม้ที่ล้ม และเศษซากอื่น ๆ ที่กีดขวางบนถนน สื่อหยางเจียงเดลี่รายงานว่า ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี ครัวเรือนเกือบ 500,000 หลัง ยังคงเผชิญปัญหาไฟดับ โดยกว่า1ใน 3ไม่มีไฟฟ้าใช้
กระหึ่มซาโกซีโดนจำคุก 5 ปี คดีรับเงินอดีตเผด็จการกัดดาฟี หาเสียงชิงประธานาธิบดีฝรั่งเศสปี 2007 ส่งผลทำให้ซาโกซีกลายเป็นผู้นำคนแรกตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองโดนส่งตัวเข้าคุก AFP รายงานวันนี้ 26 กันยายน อดีตประธานาธิบดีลิเบียพันเอกมูอัมมาร์กัดดาฟี โดนโค่นจากอำนาจและสังหารในการลุกขึ้นสู้ของประชาชนลิเบียเมื่อปี 2011 สิ้นสุดการอยู่ในอำนาจนานร่วม 40 ปีในประเทศแอฟริกาเหนือ
เป็นเรื่องรพ.บาหลีโดนสงสัยขโมยอวัยวะ หลังคืนศพนักท่องเที่ยวออสซี่ให้ครอบครัวในควีนส์แลนด์ แต่ไม่มีอวัยวะหัวใจติดกลับมาด้วย เพื่อตอบคำถาม
ฝีมือใครเดนมาร์กพบโดรนป่วนสนามบิน 4 แห่งทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นต้องระงับเที่ยวบินหลายชั่วโมง ตามข้อมูลจากตำรวจวันนี้ โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน จนทำให้สนามบินกรุงโคเปนเฮเกนถูกสั่งปิดมาแล้ว ตำรวจเดนมาร์กแถลงว่ามีการพบโดรนที่สนามบินแอลบอร์ก เอสเบิร์ก ซงเดนบอร์ก และสคริสทรุป ก่อนที่พวกมันจะบินจากไปเอง สนามบินแอลบรอกนั้นตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเดนมาร์ก และเป็นหนึ่งในสนามบินใหญ่ที่สุดของประเทศ รองจากสนามบินกรุงโคเปนเฮเกน การพบโดรนบินในพื้นที่ส่งผลให้สนามบินถูกสั่งปิดนานหลายชั่วโมง ก่อนจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้ง เครมลินโต้ทรัมป์ที่ทำท่าหันกลับมาเชียร์ยูเครนชิงดินแดนคืน ปล่อยมุก รัสเซียเป็นหมี จึงไม่ใช่เสือกระดาษอย่างที่ผู้นำสหรัฐปรามาส รัสเซียประกาศในวันพุธที่ 24 กันยายน เดินหน้าปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนต่อไป พร้อมกับตอบโต้ทรัมป์ที่แสดงท่าทีกลับหลังหันในเรื่องยูเครน ภายหลังพบหารือกับเซเลนสกี้ เมื่อวันอังคารที่ 23 กันยายน โดยผู้นำสหรัฐเชียร์เคียฟ จะสามารถชิงดินแดนที่ถูกมอสโกยึดกลับคืนมาได้ มิหนำซ้ำยังปรามาสแดนหมีขาว เป็นเสือกระดาษ อย่างไรก็ตามทางด้านผู้เชี่ยวชาญหลายคนอ่านเกมว่า อันที่จริงแล้วประมุขทำเนียบขาวกำลังส่งสัญญาณสลัดทิ้งยูเครน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์บนโซเชียลมีเดียเมื่อวันอังคารที่ 23 กันยายน ภายหลังได้พบเจรจากับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครน ในช่วงไปร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์ก โดยเขากล่าวปรามาสรัสเซียว่าเป็นเสือกระดาษ กองทัพรัสเซียไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้อย่างรวดเร็ว ซ้ำบอกว่ายูเครนสามารถชิงดินแดนคืนจากรัสเซียได้ทั้งหมด หรืออาจมากกว่านั้นอีก รวมทั้งสำทับว่าเคียฟควรลงมือตั้งแต่ตอนนี้ เนื่องจากมอสโกกำลังเผชิญปัญหาหนักหน่วงทางเศรษฐกิจ
เริ่มปิดไม่อยู่ กองทัพเขมรโต้ละเลยทหารตายในศึกสู้รบไทย หลังข่าวชักสะพัด ปล่อยศพเกลื่อนป่าไม่ยอมไปเก็บ ผู้บัญชาการทหาร รองผู้บัญชาการทหาร เจ้าหน้าที่ระดับสูง เจ้าหน้าที่ระดับล่าง และกำลังพลทุกนายของกองทัพกัมพูชา ปฏิเสธอย่างหนักแน่น ต่อคำกล่าวอ้างที่แพร่สะพัดบนสื่อสังคมออนไลน์ ที่กล่าวหาว่ารัฐบาลเพิกเฉยต่อเหล่านายทหารผู้ล่วงลับในศึกสู้รบกับไทย เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ตามรายงานของเว็บไซต์ข่าวเขมรไทมส์ในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน ความเคลื่อนไหวดังกล่าว เป็นการออกมาตอบโต้ข้อความของบุคคลรายหนึ่ง ที่ใช้ชื่อว่าคิมซก ซึ่งโพสต์ข้อความบน Facebook เน้นว่ารัฐบาลกัมพูชา ทิ้งศพเหล่านายทหารผู้ล่วงลับไว้ในป่า โดยปราศจากการประกอบพิธีศพอย่างเหมาะสม และข่มขู่พวกญาติญาติไม่ให้สอบถามเกี่ยวกับกำลังพลที่เป็นญาติของพวกเขา ในถ้อยแถลงที่เผยแพร่โดยกองทัพกัมพูชาในวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน ได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างนี้ โดยบอกว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จ และชี้นำให้ประชาชนเข้าใจผิด
เลือกข้างไหนดี ทรัมป์กดดันตุรกีหยุดซื้อน้ำมันรัสเซีย แย้มอาจปลดแบนขาย F-35 ให้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในวันพฤหัสบดี 25 กันยายน เร่งเร้าประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์โดอาน แห่งตุรกี หยุดซื้อน้ำมันรัสเซีย ลงโทษกรณีทำสงครามในยูเครน ขณะเดียวกันก็แย้มว่าเขาอาจยกเลิกมาตรการแบนอังการา กรณีจัดซื้อขีปนาวุธ S-400 ของรัสเซีย ถ้าการพบปะเจรจาเป็นไปด้วยดี
น่าวิเคราะห์และนำมา พูดคุยและน่าสนใจก็คือเรื่องของสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้มีการรายงานเรื่องการส่งออกสินค้าราคาถูกให้กับคนทั้งโลกของจีนระหว่างช่วง 5 เดือนโดยทรัมป์ เก็บอัตราสูงลิ่วนะครับซึ่งรายงานจากสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้รายงานถึงทั่วโลกตกตะลึงเกี่ยวกับกลไกการส่งออกของจีนใช้ยุทธวิธีหั่นราคาสินค้าถูก นะฮะส่งออกทั่วโลกนะครับแทนที่ตลาดสหรัฐอเมริกา ที่โดนอัตราภาษีของทรัมป์สูงลิ่ว 5 เดือน รัฐบาลหลายประเทศต่างเร่งมอนิเตอร์จับตาการทุ่มนะครับตลาด รวมใช้กลไกปกป้องทางการค้าเพื่อปกป้องธุรกิจภายในประเทศไม่ให้โดนทุบทิ้ง ได้แก่อินโดนีเซียเวียดนามเม็กซิโกชิลีเอกวาดอร์พบยอดการส่งออกจีนมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีมูลค่าสูงกว่ายุคก่อนวิกฤตโควิดด้วยซ้ำไปฮะทำให้สหรัฐอเมริกาตอนนี้กระอัก <laughs> เลยทีเดียว เรื่องของเขมร นะฮะตอนนี้เขมรก็หลอกพวกเดียวกันเอง นะฮะก็ต้มกันบอกว่ากัมพูชาเพิ่งบอกแรงงานกลับจากไทยนะโรงงานจะไม่รับพวกอายุ 40 ปี นะครับ กระทรวงแรงงานและก็ฝึกอาชีพของเขมรนะครับยอมรับว่าเป็นเรื่องยาก ที่เขมรอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปจะได้ทำงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอของประเทศตัวเองเนื่องจากโรงงานเกือบทั้งหมด จำกัดการทำงานอยู่ที่อายุ 40 ปี นะครับข้อเท็จจริง ที่เพิ่งถูกเผยแพร่ออกมาท่ามกลางสถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก สำหรับแรงงานเขมรที่กลับจากประเทศไทยในนั้นก็รวมถึง กำลังประสบปัญหาหนี้ท่วมตัวและขาดแคลนทักษะฝีมือตามความต้องการ ของบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองฮะซึ่งก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ปรากฏว่าสื่อเขมรเย้ยสยามนะฮะยังมีการตีข่าว คนจีนหนีไปเที่ยว เวียดนามแทนไทย สื่อ นะฮะ เรื่องกรณีความกังวลด้านความปลอดภัยค่าคุ้มครอง ค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆและการแข่งขันทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเปลี่ยนไปเบี่ยงเบน ปลายทางจากประเทศไทย มุ่งสู่เวียดนามนะครับตามรายงานของสื่อของทางฝั่งกัมพูชา นะครับแต่ที่ประเด็นที่น่าสนใจก็คืออาการหนัก เมื่อ UN ก็มีการชี้เขมรเนี่ยเสี่ยงที่สุดในอาเซียน จากนโยบายรีดภาษีของทรัมป์ นะครับรายงานฉบับหนึ่งของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ได้มีการเตือนอย่างเป็นทางการว่าการเปลี่ยนแปลงเมื่อเร็วนี้เกี่ยวกับนโยบาย เพดานภาษีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสภาวะเศรษฐกิจของอาเซียน รวมแล้วประมาณว่าการส่งออกไปยังอเมริกันจะ ลดลงสูงสุด 9.7% และคาดหมายว่าบรรดาประเทศที่เศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยการส่งออกอย่างเขมรเวียดนามและไทย จะรับความเสียหายอย่างหนัก ตามรายงานนะครับของ UNPD ได้มีการรายงานว่าบรรดาชาติอาเซียน ที่ถูกมองว่าจะรับความเสี่ยงและผลกระทบมากที่สุดนะครับและอ่อนแอที่สุดต่อมาตรการรีดภาษีของสหรัฐอเมริกาเจอเพดานภาษีอัตรา 19% ท่ามกลางการคาดหมายว่าจะทำให้การส่งออกนะครับไปยังอเมริกันหดตัวถึง 23.9% ในขณะที่ประเทศแห่งนี้พาดพิงถึงสหรัฐอเมริกา ถึง 58% จากการส่งออกนอกจากนี้กัมพูชายังอยู่ภายใต้การตรวจสอบอย่างละเอียดในความเป็นไปได้ที่จะ เป็นศูนย์กลางการลำเลียงสินค้าหลีกเลี่ยงภาษี ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ตอนนี้นะครับเขมรอย่างที่ผมเรียนไว้ฮะทางเศรษฐกิจ สังคมการเมือง การต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเลย กลืนไม่เข้า คายไม่ออกถึงแม้ว่าจะสร้างข่าวปลอมในรูปแบบไหน เขมร ไปต่อยากฮะ โดยเฉพาะการบริหารของฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซน ซึ่งสื่อ นักวิเคราะห์ภายในประเทศเขาเองก็บอกว่าบริหารนั้นล้มเหลวนะครับสาเหตุที่ล้มเหลวคือหลอกกันไปหลอกกันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมีปัญหากับประเทศไทย ตามหลักยุทธศาสตร์นะครับของ ชายผู้น่าสังเวชที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศ สุดท้าย ทุกอย่างกลับตลปัตร นะครับกลับกลายเป็นโลกล้อมชายผู้น่าสังเวชจนต้องกลับไปติดคุกอย่างเป็นทางการนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ